กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะ ทรีอ่า Samkok Tactics M นะที่จะเข้าภาษาไทย store ไทยเร็วๆนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้มาพร้อมภาษาไทยนะฮะก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะฮะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรเนาะแต่ตอนนี้แพ็คของนี่ฮะ Tower of God ที่เราเล่นอยู่นะใครต้องการเติมชุด นะฮะเพราะมันอัปเดตใหม่นะมีชุด costume ใหม่มาก็เติมได้ครับแล้วก็ Dragon M นะฮะ อ่าไม่ใช่ Dragon Net นะฮะจะเติมกับร้านเราเติมได้เลยครับแพ็คตามนี้ไลน์แอดเฟซบุ๊กแล้วแต่ถนัดเลยครับทักไปที่เพจจะมีแอดมินคนบริการนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะฮะ มาดู gameplay นะครับผม สำหรับการเกมวางแผนที่พัฒนาไปได้อย่างโคตรไกลเลยนะ เออถือว่า เป็นเกมมือถือที่แบบตกใจเลยนะฮะมันใช่มือถือจริงหรือเปล่านะฮะเพราะว่าภาพมันใช่ พี ซี ชัดๆเลยแล้วก็ ยุคพัฒนาไปถึงแบบ การวางแผน tactical นะฮะแบบมหาสงครามแบบสามก๊กนี่พัฒนาแบบ อลังการมากแล้วก็เล่นง่ายภาพสวยเดี๋ยวมีภาษาไทยมายิ่งง่ายไปใหญ่ครับ เออมันไม่ใช่แบบวางกลยุทธ์แบบโบราณโบราณแบบแต่ก่อนนะ อ่ามันเป็นแบบ แบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมีการสกง skill มีใช้ท่าไม่ตายนะของขุนพล มีการเยื่อนตำแหน่งให้มันตรงกับ สิ่งก่อสร้างของศัตรูอะไรเงี้ยให้ไปทำลายด้วยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้อันนี้ผม เป็นคลิปที่ผมอัดไว้แล้วเนาะ อ่าอันนี้ผมเล่น store นอกนะครับผมอันนี้ก็ได้ลองแล้วแบบ คนที่คนที่เป็นยุค เก้าสิบ แล้วชอบเล่นเกมแนวเนี้ยนะครับผม อย่างเอเอก Emperor อย่างเงี้ย คล้ายๆเงี้ย แต่พอมายุคใหม่แล้วเนี่ยพัฒนาแบบได้ไกลขนาดเนี้ยแล้วแบบภาพมันสวยจริงๆนะ คอยดูนะ gameplay แบบ ผมนี่อดรอกับท่านโจ๊กไม่ไหวแล้ว ท่านโจ๊กก็จะเล่นเกมนี้ผมก็จะพาลุยเหมือนกัน เนี่ยมันแบบ มันอลังการนะครับผม กระตุกกระตุกหน่อยนะตอนนั้นมันยังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มันยังโหลดไม่เสร็จนะฮะ อันนี้เราเจอรีโป้เลยเห็นไหม แล้วจะมีเอ่อเหล่าบรรดาพวกอ่าเหล่าทหารของเราจะมีพวกทหารม้าทหารธนูอะไรเงี้ยครับเราก็จะโยกซ้ายโยกขวาอะไรเงี้ยได้ มีการอัพ ตัวละครหลักเราด้วยอะไรเงี้ย เป็นอะไรที่แบบ ผมเล่นแล้วผมยังมันเนี่ยเอาง่ายๆอ่าเล่นแล้วเพลินจัดนะเกมนี้บอกให้ จะมาวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้พร้อมภาษาไทยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมลองอ่าถามพี่เขาว่ารับเติมด้วยไหมอะไรเงี้ยร้านเราเนาะ ทางถามทีมงานให้แต่ส่วนใหญ่ เกมใหญ่ๆเข้า store ไทยร้านโอเวอร์ท็อปอัพเรารับเติมอยู่แล้วนะฮะ ก็จะมีทั้งอัญเชิญนะฮะ ก็เป็นพวกเล่าปี่โจโฉกวนอูอะไรเงี้ยครับซุนกวนจูล่งนะฮะ จัดวางกองทัพต่างๆนะฮะ ระบบกิลน่าจะมีนะผมว่า แต่ชื่อดีนะ Samkok Tactics M แต่ว่า ชื่อของ store นอกมัน อีกแบบหนึ่ง มาลงทะเบียนไว้เลยนะใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไว้นะ เห็นคลิปนี้มาลงทะเบียนไว้เลย เดี๋ยวลิงก์ใต้คลิปนะผมทิ้งไว้ให้ ทั้ง Android iOS แล้วก็เพจด้วยนะครับผม ย้ำนะฮะมีภาษาไทยนะฮะ ขนาดไม่มีภาษาไทยไม่เล่น store นอกยังมันเลยเพราะมันมี quest ที่ทำซ้ายมือนะฮะแต่รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะ ก็เลยขี้เกียจแปลนะฮะเล่นแค่จึ๊กหนึ่ง <laughs> อืมรอไทยอย่างเดียวเลยตอนนี้ หลายคนน่าจะชอบแบบแนวแบบแนวนี้นะ โดยเฉพาะรุ่น ยุค เก้าสิบ ขึ้นไปนะ เนี่ยมันจะเป็นเหมือน พี ซี ครับเดินเกมนะฮะวางแล้วก็ไปเจอศัตรูนะแล้วก็ อาจจะมีการจัดวางแผนการต่อสู้ อันนี้งานดีตรงปกนะฮะไม่ได้แบบเออ งานดีตรงปกเลยนะฮะ เนี่ยแจกตัวนี้มาก็โหดเหมือนกัน ไม่รู้มีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์ว่าตัวนี้มันมีหูได้ไง <laughs> เขาอาจจะปรับให้แบบเป็นแบบแฟนตาซีอะไรเงี้ยเนาะ เออ ให้มันแบบเท่ๆมันเป็นแฟนตาซีเนาะ เดี๋ยวก็จะแจกอีกตัวหนึ่งครับผมก็ช่วยกันดีมากนะ เนี่ย ผมชอบนะแนวเนี้ย แล้วดันมีภาษาไทยนี่แจ่มเลยนะฮะเข้ามาพร้อมภาษาไทยนี่คือ เข้ามาถูกช่วงเวลาจริงๆนะ สนุกนะขนาดภาษาจีนผมยังเล่นสนุกเลยเพราะว่า ผมชอบ artwork นะฮะ แล้วก็ดูดิ ตัวละครตัวละครแม่งโคตรสวยอะ เล่นแล้วมันฟินเนี่ยแล้วอัพสกง skill นะผม อันนี้ก็แจกตัวดีมาอีกตัวหนึ่งนะผม อยู่ที่การจัดทัพแล้วครับผมถ้าไม่ผ่าน แล้วก็อัพตัวละครนี่นี่นี่เห็นไหม อ่าหน่วยธนูอยู่หลัง อันนี้ดึงมานี่อะไรเงี้ยเออ นะ คอยเป็นอยู่ทับหลังคอยใช้ skill ช่วยนะฮะ โคตรชอบฉากเลย <laughs> มันได้ feel นะแบบเอ้ยมีลูกน้องมาด้วยอะไรเงี้ยเออแล้วก็ไล่จัดการหัวหน้าอะไรเงี้ย ใช้สกง skill อ่าเดี๋ยวก็มีทำลายเครื่องจักรอ่ายืนให้ตรงอะไรประมาณนั้น แต่ละ skill ของแต่ละตัวของฮีโร่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย เออถ้าถ้ามี guild war นี่คือนึกไม่ออกเลยจะ น่าจะ war แบบนี้แหละแต่ว่า น่าจะเลือก war แบบตีบ้านใครบ้านมันอะไรเงี้ย สนุก แล้วยิ่งถ้าเปิดได้ตัวละครที่ดีอ่ะเขาเรียกว่าไงนะ ขอบขอบสูงอ่ะหัวม่วงอ่ะ เออไม่รู้ว่ามีสูงกว่าม่วงไหม อ่าแต่ว่าตามเนื้อเรื่องจะมีแจกเดี๋ยวก็มีแจกไอ้ตัวนี้ครับผมไอ้ตัวผู้ชายนะ นี่เราไป quest หนึ่งนะผม เดี๋ยวจะมีตัวแจกแจกผู้ชาย ใช้ได้อยู่ เนี่ยครับภาพบรรยากาศก็อย่างนี้เลยนะฮะ นะจะมีสิ่งก่อสร้าง คือมันได้ feel แบบตรงที่ว่าเอ้ยไม่มีระเบิดลงมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบ มันทำให้เราผมก็ตื่นเต้นอยู่ไงนะ <laughs> เออแบบว่าต้องรีบผ่านด่านด้วยอะไรเงี้ยเออ ก็บรรยากาศเกมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่เห็นแล้วก็มาลงทะเบียนไว้นะฮะว่าจะเปิดมาแล้วนะที่ ยี่สิบเก้า สิงหามีภาษาไทยด้วยนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับผมทุกประการเลยเกมนี้นะฮะ ติดตาม stream ช่องเราได้นะเกมนี้เราก็จะ stream ด้วยนะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ฝากร้านเติมเกม โอ Top Up เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง โอ Top Up นะฮะ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะฮะสวัสดีครับ